สูงขึ้นไปอีกได้ไหม ร้องทำไม
ทำไมอะลูก มามาน้องไปด้วยน้องไปด้วยน้องตาม
อาปะ ร้องทำไม สวัสดีค่ะ ครูนกเล็กค่ะ วันนี้ พ่อน้องถูกใจเขาก็มีโดรนนะคะ มาใหม่ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าค่ะ มาทดลองการบินนะคะ วันนี้ ถูกใจอยู่ตรงนี้ค่ะ <laughs> ถูกใจวันนี้คุณพ่อมาทำอะไรคะลูก
มา มาเล่นเครื่องบิน
อ๋อมาเล่นเครื่องบินนี่นะคะ
อ่าสวัสดีครับไปถ่ายโดรนครับถ่ายโดรน เดี๋ยวเราได้เอาโดรนมาทำคลิปกัน
ค่ะ โอเค นี่หิ้วกระเป๋าไปเลยค่ะ
พาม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 มาแล้
เย
ว
้
โดรนนะฮะคือตัวนี้นี่เองนี่นะฮะ
อ๋อไหนไหนไหน
นะเป็น dji Phantom
ว้าว
Pro สี่ Pro นะฮะสี่ Pro
โอเค ใส่ตรงนี้
ใช่เออไว้เป็นสาย control นะลูกสาย control
อะไรนะลูก จ้า อันนี้มันกำลัง connect อยู่ใช่ไหมคะ
ก็กำลังเตรียมดาวเทียมเตรียมสัญญาณอะไรให้เรียบร้อยก่อน
อ๋อ โอ
โอ้้ติดแล้วอ่ะเออ พร้อมยัง
โอ้ใบพัดหมุนฟิวโอ้
ไป เออมาแล้วใจ ไหนใจอยู่ไหนเนี่ย
เสียงเหมือนแมลงปอแมลงวันบินเลย อ๋อ ว้าวว้าว บินขึ้นไปแล้ว ถูกใจ ฮะ ลมมันแรงเนาะ โอ้ ลมมันแรง ลมมันแรง ลมมันแรงค่ะ ลมมันแรง
ไม่เห็นของจริงแล้ว
จ้า โอ้ มันบินขึ้นไปแล้ว
ตัวเองไม่ได้ด้วยนี่มันเครื่องบินมันบังคับ นี่ไงตรงนี้มันก็จะเห็นนี่ด้วย
เอ๊ะ แบบนี้มันจะมีโอกาสตกไหมคะ
ก็ตกยากตกยากเพราะว่าเขามีระบบนี้ป้องกันเยอะเนี่ยเนี่ยดูเนี่ยเห็นไหม
เหรอ
เห็นหน้าจอไหมจะเป็นอย่างนี้
อ๋อนี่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 เราเรากำลังยืนถ่ายกันอยู่เนี่ยแบบนี้แบบนี้
เนี่ยเราเห็นจะเห็นเรา นี่ไงเนี่ยเรายืนเราก็ยืนลืนถ่ายอยู่นี่ไง
อ๋อ นี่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 
อ่า นี่ไงถึงจะเห็นไหม
อ่านี่
เนี่ยเรากำลังยืนถ่ายอยู่เนี่ย
อ่า
อ่าเอาลงไปใกล้ๆไหมลงไปใกล้
เออเอาลงเอาลงมาใกล้ๆ นี่ นี
เนี่ยต่อ่ไปเดี๋ยวเราไปเวลามีรีวิวของเราก็สามารถที่จะแบบ มีมุมภาพภาพที่สวยขึ้นเนาะ
อ๋อ เดี๋ยวจะได้เห็นภาพสวยๆนะคะ
ใช่ก็ได้เห็นภาพสวยๆขึ้น
เอ้เมื่อกี้เมื่อกี้ถามถามค้างเรื่องเรื่องการตกอะที่เพราะว่าบางบางทีเราเห็นคนแชร์แบบตามหาโดรนอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดรนตกอะไรอย่างเงี้ยทำไมของเขามันตกอะ
ก็มีตกบ้างก็มีตกบ้าง
ตกเงี้ยโอกาสตกคือแบบแบตหมดอะไรอย่างเงี้ยมัน
ไม่มีครับก็มีตัวป้องกันเยอะมากเลยอ่ะเรื่องการตกเนี่ย
เหรอ
ถูกใจมาแล้วไปใต้เลย
ถ้าแบตมันใกล้จะหมดนี่มันมันจะบินกลับมาหาเราเองเหรอคะหรือว่าไง
ใช่ใช่ครับก็มีระบบกันตกอะไรอย่างนี้ด้วย
อ่ะลองบินสูงสูง ลองบินสูงสูงมันสูงสุดได้กี่เมตรนะคะ
โอ้ยหลายร้อยเมตรเลย
ใช่เหรอ
ใช่
ได้เหรอ ได้เหรอหลายร้อยเมตร
ได้ได้
โอ้สูงมากเลย สูงขึ้นไปอีกได้ไหม อ๋อนี่สูงมากเลย
ทำไมอ่ะ กลัว
กลัวอะไรอะลูก
กลัวอะไรกลัวอะไรลูก อ่ะใช่เดี๋ยวพ่อลงพ่อลง
เอาเอาเอาลงเอาลงเอาลง เอาลงเอาลงไงอะ
เนี่ยกดลงนี่
ก็กด กดลงมา
ใช่นะใกล้ไหมเห็นยังเห็นยัง
เห็นแล้วค่ะเห็นแล้วค่ะไหนลองถ่ายสระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำของหมู่บ้าน
เป็นสระว่ายน้ำที่ถูกใจไปบ่อยๆเนาะ
เออ อาจ้าจ้า
อ่ะถูกใจไปไปเลยเลยสระว่ายน้ำเลยไป
อ่ะไปอีกไปอีก ไปตรงโน้นเลยหน้าฟิตเนสหน้าฟิตเนส นี่ไปแล้วค่ะ โดรนไปแล้ว ตามถูกใจไปแล้ว เอาเดินไปสิลูก ร้องทำไม
ทำไมอะลูก อ่ะมาน้องไปด้วยน้องไปด้วยน้องตามไปด้วย
อ่ะไป เดี๋ยวแม่ตามไปด้วย ทำไม ร้องทำไม โอ้สระว่ายน้ำใกล้ใช้ได้แล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้วตอนนี้เขาเติมน้ำเต็มแล้วพอดีสระว่ายน้ำรั่วนะคะเขาก็เลยมีการซ่อมแซม มาใหม่ อ่ะ มา นี่โดรนกำลังจะมาหาเราแล้ว มองเห็นเราด้วยนะคะ ใช่ไหมลูก ถูกใจยืนอยู่ตรงนี้ก็มองเห็น อ่ะ อันนี้มันเก็บภาพอย่างเดียวไม่เก็บเสียงใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวเสียงมันจะเพราะเสียงมันดังมาก
อ๋อ เสียงมันดังมาก อันนี้จะได้ภาพอย่างเดียว
ใช่ก็เดี๋ยวเราไว้ทำคลิปให้ดูนะว่า เออก็จะมีคลิปสนุกสนุกมากขึ้นเพราะว่าเราก็อยากทำทำให้คลิปให้ดีขึ้นเดี๋ยวจะมีคลิปสนุกสนุกมากขึ้นกว่าเดิมอีกเพราะเรามีโดรนบินรีวิวกันเลยตอนนี้
อ๋อ อ๋อ
อ่าโอเค
ค่ะ
อ่ะคุณน้องเล็กว่าไง
มา อ่ะ โอเคเดี๋ยววันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ
ใจบ๊ายบาย ครับ
โอเค เดี๋ยวครูนกเล็กกับพ่อน้องถูกใจแล้วก็น้องถูกใจก็ต้องลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาไว้เก็บภาพสวยๆมาฝากนะคะ
ครับ
วันนี้ไปละค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย